เพิ่นหลับแล้วไปจ้ะพี่ประนอม สิไปเอาอีกจักโลหมูนี่
ได้บ่หลาย
เป็นตาซังแท้เหอ มาแต่ไสล่ะนี่ ท่อนิ้วก้อยมาคุย กดหัวลงหม้อกระทะซะบ่หือ ขี้โม้เลยนะ เทิงใหญ่เทิงยาวว่าซั้น ไปไสล่ะ ไปแล้วบ่ มาคุยมาขี้โม้อยู่นำหมู่นี้ แค่ไม้จิ้มฟันยะมาคุยว่าซั่นหน้ายังบ่กล้าโชว์เลยแม่นแม่นค่ะ ก็เบิ่งแหน่หม้องเขาถ่ายอาหารมาผิดหม้องแล้วบ่ อยากลงหม้อบ่ ไม่ต้องไป ไปทักพี่ประนอมว่าซั่น หนูให้หนูหนูว่านิ้วก้อยนี่ใหญ่ไปแม่นบ่ท่อไม้จิ้มฟันนี่พี่ออนบอกว่าส่ำไม้จิ้มฟันก็มาคุยมาโม้ พวกสมองไม่มีรอยหยักว่าซั่นมีปมแต่ก็ได้กำเนิดไม่ใช่คุณไสว <laughs> ที่เรารู้จักเหรอคะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องปอยขอบคุณค่ะพี่พึ่งนาซิบอแมนค่ะ สวัสดีพี่ประนอมไม่ใช่พี่ออนวะ นาซิบอแมนค่ะพี่ประนอม เพิ่นมาโม้ว่าบ้านเพิ่นปวกปวก <laughs> ปลูกบักบวบไว้หน่วย